นิยายที่ผมรักและเป็นทั้งโลกของผมกลายเป็นจริงขึ้นมาเริ่มด่านทดสอบจบค่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งศพขึ้นไปใช้300เหรียญเพิ่มความแข็งแกร่งคนที่คอยเฝ้าดูทุกด่านทดสอบตอุรมดาว สนุกกับมันมากสินะฉันรู้ดีมันเหมือนกับนายเคยอยู่ในโลกนี้มาก่อนเราต้องพานารทดสอบทั้ง9กสก้าด่านมีคนทำได้ด้วยเหรอมีคนเดียวที่ทำได้เรื่องราวตอนจบที่เหลือผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวมันหมายความว่าอย่างไรฮะไอ้นักเขียนฉันอยากเขียนตอนจบใหม่ททำไมแกจะคิดว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้าง สุดแล้วแกมันก็ไร้ค่าเฮ้ hey, อยุดจงหยับเราทุกคนต้องร่วมมือกันเราจะเปลี่ยตอนจบใหม่ให้กับเรื่องราวนี้อ่านชะตาวันสิ้นโลก31กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์